คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คิด แต่ดึงดูดสิ่งที่จิตใต้สำนึกเชื่อ กฎแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานจากความคิดที่คุณพยายามบอกตัวเอง แต่มันทำงานจากความเชื่อ ที่ฝังอยู่ลึกที่สุดในจิตใต้สำนึก แม้คุณจะคิดบวก แต่ถ้าลึกกยังรู้สึกไม่คู่ควร ชีวิตจะสะท้อนสิ่งนั้นออกมาเสมอ คลิปนี้จะพาคุณเข้าใจบทบาทของจิตใต้สำนึกที่ควบคุมการตัดสินใจ อารมณ์ และเส้นทางชีวิตส่วนใหญ่ เพื่อให้คุณเริ่มเปลี่ยนแรงดึงดูดจากต้นตอที่แท้จริง ความเงียบคือที่ที่จักรวาลได้ยินคุณชัดที่สุด เมื่อคุณหยุดคิด หยุดควบคุม หยุดพยายาม พลังบางอย่างจะเริ่มทำงานแทนคุณ คลิปนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบจากคุณ แค่ให้คุณอยู่กับความเงียบ เพราะในพื้นที่นั้น จิตใต้สำนึกจะเปิดรับ และจักรวาลจะสื่อสารได้อย่างชัดเจนที่สุด เหมาะสำหรับวันที่ใจวุ่น ชีวิตสับสน หรือเมื่อคุณไม่รู้จะอธิษฐานอะไรอีกแล้ว หยุดพยายามเปลี่ยนโลก แล้วโลกจะเริ่มเปลี่ยนคุณ ยิ่งคุณพยายามควบคุมชีวิตมากเท่าไหร่ ชีวิตมักยิ่งต่อต้าน เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่เริ่มจากการแก้โลกภายนอก แต่เริ่มจากการกลับมาดูว่า คุณกำลังเป็นใครอยู่ภายใน คลิปนี้จะพาคุณ ผ่อนคลายจากการดิ้นรน วางภาระที่ไม่จำเป็น และเปิดพื้นที่ให้ชีวิตจัดระเบียบตัวเองอีกครั้ง ชีวิตคุณถูกตั้งโปรแกรมไว้แล้ว แต่คุณแก้โค้ดได้ หลายสิ่งในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นแบบบังเอิญ แต่มาจากโปรแกรมเดิม ความเชื่อเดิม และรูปแบบเดิมที่จิตใต้สำนึกเรียน รู้มาตลอดชีวิต คลิปนี้จะพาคุณค่อยๆมองเห็นโค้ดที่กำลังรันชีวิตคุณอยู่ ไม่ใช่เพื่อโทษอดีต แต่เพื่อให้คุณเริ่มเลือกใหม่ จากการรับรู้ที่ชัดขึ้น เพราะเมื่อคุณเห็นโปรแกรม คุณไม่จำเป็นต้องถูกมันควบคุมอีกต่อไป เมื่อคุณกลับมาเป็นตัวเอง พลังดึงดูดจะทำงานเอง คุณไม่จำเป็นต้องพยายามดึงดูดอะไรเลย ถ้าคุณไม่ได้หลงลืมตัวเองไปตลอดทาง คลิปนี้จะพาคุณกลับมาสัมผัสความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ ความสงบ และตัวตนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เมื่อคุณไม่ฝืน ไม่แสดง และไม่วิ่งหนีจากความรู้สึกของตัวเอง พลังดึงดูดจะเริ่มทำงาน อย่างอ่อนโยน และเป็นของคุณจริงๆ สิ่งที่ยังไม่มา ไม่ได้หายไป แค่คุณยังไม่พร้อมเป็นมัน บางสิ่งไม่ได้มาช้า แต่กำลังรอให้คุณเติบโตพอ ที่จะถือมันไว้โดยไม่สูญเสียตัวเอง คลิปนี้ไม่ได้เร่งให้คุณเชื่อ ไม่ได้บอกให้คุณต้องได้อะไร แค่พาคุณกลับมาดูว่า ตอนนี้คุณกำลังเป็นใครอยู่ เพราะเมื่อคุณพร้อมเป็น สิ่งนั้นจะเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติ กฎจักรวาลไม่ตอบคำขอ แต่ตอบความถี่ของตัวตน จักรวาลไม่ได้ฟังคำพูด แต่มันรับรู้พลังที่คุณใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน คลิปนี้จะพาคุณ หยุดขอ หยุดอธิษฐานแบบเร่งเร้า และเริ่มสังเกตความถี่ที่คุณกำลังส่งออกไป ผ่านความรู้สึก การเลือก และการอยู่กับตัวเอง เมื่อความถี่เปลี่ยน ผลลัพธ์ก็เปลี่ยนตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการกลับสู่พลัง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่า คุณไม่ต้องการอะไรอีก แต่คือการหยุดจับแน่นในสิ่งที่ทำให้คุณอ่อนแรง คลิปนี้จะพาคุณแยกให้ออกว่า อะไรคือความพยายาม และอะไรคือความฝืน เมื่อคุณวางในสิ่งที่ไม่ใช่ พลังที่แท้จริงจะกลับมาเอง ก่อนสิ่งใดจะเปลี่ยน ความเงียบต้องเกิดขึ้นก่อน การเปลี่ยนแปลงที่ลึกที่สุดไม่เกิดขึ้นในความวุ่นวาย แต่มาในช่วงเวลาที่คุณหยุดตอบสนองโลกภายนอก คลิปนี้ไม่ได้พาคุณไปที่ไหน แค่พาคุณหยุดเพื่อให้จิตใจมีพื้นที่จัดระเบียบตัวเอง บางครั้ง ความเงียบคือการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังที่สุด คุณไม่ต้องเร่งจักรวาล แค่หยุดขัดขวางมัน หลายอย่างในชีวิตไม่ได้ติดขัดเพราะจักรวาลช้า แต่เพราะคุณพยายามควบคุมมันมากเกินไป คลิปนี้จะพาคุณ ค่อยๆ ปล่อยมือจากความคาดหวังที่ไม่จำเป็น และกลับมาเชื่อใจจังหวะของชีวิตอีกครั้ง เมื่อคุณหยุดขัดขวาง สิ่งที่เหมาะกับคุณจะเคลื่อนเข้ามาเองอย่างเงียบๆ ขอบคุณที่กลับมาอยู่กับตัวเองในวันนี้